สวัสดีครับวันนี้เพจพระแท้บารมีหลวงพ่อรุ่งครับ วันนี้จะมาชี้ตำหนิครับจุดจ่ายตังค์ครับ เหรียญครับเหรียญเสมาครับหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะครับอันนี้จะเป็นรุ่น 4ครับ เหล่านี้เรามาเทียบตำหนินะครับจุดจ่ายตังค์นี่ครับ เสมาหลวงพ่อเงินอายุ6รอบนะครับอันนี้ถือว่าเป็นรุ่น 4ของหลวงพ่อเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ทั้งหมดนะครับของเหรียญนี้ ให้ดูนะครับของแท้เป็นยังไงครับ เอาวันนี้ไม่มีของเก๊ให้ดูเป็นตัวอย่างครับมีแต่ของแท้ครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ขออนุญาตแกะครับอันนี้ซีลเก็บผิวไว้นะครับ เหมือนเดิม วันนี้ก็มี2องค์เลยนะครับเหรียญเสมา วัดดอนยายหอม นี่ฮะ ให้ดูผิวก่อนนะครับผิวพรรณหน้าตานะครับของพระ จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าจะเป็นหน้าของหลวงพ่อเงินเลยนะวัดดอนยายหอม จะ เป็นรุ่น 4นะครับ ข้างหลังนี่จะเขียนว่า หลวงพ่อเงินอายุ6รอบนะครับถ้าเป็นรุ่นแรกเนี่ยจะมีแต่ยันอย่างเดียวนะครับ รุ่น2จะมีเลข2ตรงนี้นะครับรุ่น3จะเขียนว่า 2,500 ครับอันนี้เป็นรุ่น 4นะครับ หลวงพ่อเงินอายุ6รอบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ อันดับแรกเนี่ยต้องดูหน้าตาของหลวงพ่อก่อนเลยนะครับ ผมจะให้ดูนะ เห็นไหมครับ หลวงพ่อเงินเนี่ย บล็อกเนี้ยนะครับก็คือเป็นการปั๊มครั้งที่4นะครับใช้บล็อกเสมาอันเดิมเนี่ย หน้าก็เลยจะตื้นไปนิดนึงครับ ตรงตาเนี่ยก็จะไม่มีในตาเหมือนรุ่น2กับรุ่น3ครับแล้วก็รุ่นแรกเนี่ยจะมีเม็ดตาถ้าเป็นรุ่น4เนี่ยก็จะไม่มีครับ แต่องค์ประกอบอื่นๆเนี่ยครับหูเหรียญกระหนกเนี่ยยังเหมือนเดิมครับ อันดับแรกที่เราควรพิจารณาคือการเชื่อมของหูเหรียญครับ หูเหรียญเนี่ยจะมีลักษณะนี้นะครับทุกองค์นะครับ มันจะมีหูอีกแบบหนึ่งอันนั้นก็คือของเกนะครับ ถ้าไม่ใช่หูเชื่อมแบบนี้ นี่ครับดูด้านหน้าและด้านหลังฮะ หูครับจะเป็นการเชื่อมติดอย่างนี้นะครับ ทุกองค์นะครับ นี่แล้วก็กระหนกนะครับอันดับที่2ครับที่ผมจะชี้ให้ดูครับ อันนี้ดู เอาจุดแรกมาอันนี้คือของผมนี่ สวยมากนะครับเก็บไว้จนลุ้งกระจายเต็มองค์เลย เดี๋ยวนี้ให้ดูก่อนนะ ประมาณนี้นะครับนี่ กระหนกครับส่วนของกระหนกเนี่ยจะแหลม จะค่อนข้างแหลมนะครับ ทางซ้ายเนี่ยจะ กระหนกฝั่งซ้ายเนี่ยผมจะให้ดู เขาเรียกว่าไงจะ ปิ้นๆนิดนึงนะครับเกิดจากบล็อก ปกติทั่วไปเลยนะนี่ เนี่ยส่วนองค์ไหนที่กระหนกทู่หรือไม่มีกระหนกตรงนี้นะครับเก๊นะครับ ของเก๊เนี่ยผมเห็นจะไม่มีกระหนก นี่ครับ ดูด้านล่างนะความกลมของด้านล่าง นี่ จำไว้ดีถ้าทู่หรือมนก็เรียบร้อยนะครับของเก๊เหมือนกัน อันนี้คราวนี้ถ้าพระเปื้อยอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูจุดจ่ายตังค์นะฮะ นี่ฮะ คุณถ้ามีเหรียญถ้าจะมีเหรียญ1หรือ2เหรียญก็ได้ครับไม่มีปัญหา นี่ครับเอาเหรียญซ้อนกันอย่างนี้ครับ ฝั่งหน้าของเหรียญครับ ผมจะให้ดู นี่เห็นไหมฮะ นี่ครับเห็นไหม อันนี้คือฝั่งด้านหน้าเหรียญนะ ด้านหน้าเหรียญเนี่ยครับจะมี ตัวตัดนะครับ ผมเรียกเขาเรียกว่าเป็นรางรถไฟนะครับวิ่งผ่าน ของปลอมเนี่ยมันจะมีเหมือนกันนะแต่มันจะอยู่ด้านหลัง นึกไหมด้านหลังเนี่ยจะเป็นรอยตัดอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นของเก๊เนี่ยมันจะกลับกันนะครับ ไอตัวรางรถไฟเนี่ยจะมาอยู่ข้างหลังอันนั้นคือของเก๊นี่เราจะเข้าใจว่า เข้าใจพร้อมเหมือนกันนะครับว่ารางรถไฟเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าของหลวงพ่อนะครับ นี่เป็นขอบตัดด้านบน ปุ๊บ จุดจ่ายตังจุดแรกของผมนะครับเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือแท้เลยนะครับ นี่ฮะ ทั้งสองฝั่งนะครับแต่ฝั่งหนึ่งจะเยอะกว่า ฝั่งที่ผมเปิดให้ดู เนี่ยเป็นรางรถไฟนะครับ และนี่คือขอบตัดนะครับของเหรียญ เป็นขอบตัดด้านบนนะครับของเหรียญเสมา เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกจุดหนึ่งครับเป็นจุดจ่ายตังอีกจุดหนึ่ง นี่เห็นไหมฮะ ปึ๊บซูมเข้าไปให้ดูนะครับ ด้านข้างนะครับข้างซ้ายเอ้ยฝั่งขวานะครับของเหรียญ ขวาด้านบนนะครับจะมี เรียกว่าติ่งหนึ่งครับนี่เห็นไหมสองเหรียญตรงกันเด๊ะๆเลยครับ เนี่ยเรียกว่ารอยตัดนะของเหรียญเสมาหลวงพ่อเงิน6รอบ ถ้ามีอย่างนี้คือซื้อได้เลยนะครับของแท้แน่นอน นี่ฮะดูผมจะให้ดูขอบข้างนะครับของเหรียญเสมา ปึ๊บ เดี๋ยวส่องให้ดูนะ นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้ครับทุกองค์นะ ขอบตัดชัดเจนครับ นี่ ไม่ค่อยโฟกัสนะฮะนี่ เห็นไหมฮะ นี่นะขอบตัดเหรียญเสมารุ่น 4ของพ่อเงิน ส่วนรายละเอียดอื่นๆก็มาดูกันได้นะครับ ด้านหลังเนี่ย เนี่ย ผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ ความคมของตัวอักษรครับของยัน นี่ฮะ เห็นไหมฮะหลวงพ่อเงิน ดูให้ดีครับนี่ตัวลอลิงจะมีลักษณะอย่างนี้ครับ แต่เป็นขีดตรงกลางตรงๆนะครับแล้วก็ความคมของตัวอักษร นี่ฮะงองูครับจะแหลม เนี่ยอันนี้คือสังเกตว่าแท้ดูง่ายครับมี รอยแตกตรงพอพานนะครับแล้วก็ตัวอักษรเนี่ยจะเป็น2ชั้นเห็นไหมฮะ อันนี้คือของแท้ครับความคมของตัวอักษร ถ้าเป็นของเก๊เนี่ยมันจะมนนะครับแล้วก็ใหญ่ เนี่ยพอพานแตกยอยักษ์แตก แล้วก็ออ่างครับแตกพอใบไม้แตก นี่คือรอยแตกปกติของบล็อกนะครับ นี่คือความคมชัดของยันฮะอันนี้คือองค์แรก เปรียบเทียบไปดูนะครับส่องให้ดู ส่วนใบหน้านี่ครับก็ประมาณนี้ครับ ในตาลึก รุ่น 4นะ แต่ถ้าเทียบกับรุ่น3รุ่น2แล้วคือจะตื้นกว่านะ แต่ถ้าเป็นของเก๊เนี่ยมันจะตื้นครับ อันนี้ก็ถือว่าลึกในระดับหนึ่งนะในตาของหลวงพ่อเงิน ดูเหมือนหลวงพ่อท่านมีชีวิตนะครับ นี่กระหนกนะครับ รายละเอียดของกระหนก เนี่ยคมชัด ไม่ตื้นเบอร์รอยเชื่อมเนี่ยครับจำให้แม่นนะครับ ของหูเหรียญ แต่มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหมือนกันไหม นี่นะเหรียญนี้ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ นี่จะเป็นองค์สวยของผมเลย เนี่ยคามกระจายเลยครับเหรียญนี้ นี่คือคามธรรมชาตินะของเหรียญที่เก็บไว้รักษาไว้อย่างดีนะ นี่ ถ้าเกิดทำผิวนี่จะเป็นอีกอย่างนะครับ นี่เห็นไหม ดูหูนะดูกระหนก อีกจุดหนึ่งครับที่ผมจะให้ดู ตัวอักษรครับสำคัญครับต้องส่องดูนะนี้ เห็นไหมฮะลอลิง พอแตก นี่ครับบอใบไม้ออ่างแตกนะครับมีรอยแตกออกมาเป็นเส้นเล็กๆนะครับ นี่ ส่วนผิวนะครับถ้าเป็นเหรียญรุ่นนี้นะผิวจะเรียบแล้วก็ตึงนะครับ นี่ผิวจะตึงมาก ผิวของเหรียญจะตึง คือดูง่ายถ้ามีหลุมมีบ่อนะมีความขรุขระอย่างนั้นมีความพุนอย่างนั้นก็คือ เรียบร้อยนะครับของเก๊ นี่เหรียญจะมีลักษณะตึงแล้วก็คม วันนี้ก็ นี่ครับดูง่ายๆนะฮะสองเหรียญ ทั้งสองเหรียญครับเหรียญรุ่น 4นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมครับแล้วก็ เป็นเหรียญที่มีความหมายดีครับประสบการณ์แล้วก็ประวัติดีมากของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ